อะไร
ด่านะ
ของหลานยังมี
ด่า
ด้าบักกัว
ขี้แล้วนะมันขี้ละมันขี้ขี้ของก้อนขี้เอามาละแหละ
ด่าขี้
เอาด่าด่าอุ้มเร็ว
ขี้เอามาแหละขี้ติดมือเอาเลยเอาขี้แป
ขี้แล้วนะ
เลย
ด่าอุ้มมา
หนึ่ง
ขี้แปด่าเลย
ด่าอุ้มเร็ว
เอาขี้แปด่าเลย
ก้มก้ม ก้ม ไอ้อย่างมันหูมัน
ด่าเอา อุ้ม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 
มันขี้มันขี้ย้ายโกนด่ามัน
โอ้
ตัวอีหัก
ย้ายโกนตัวอีฮักละตัวใหญ่ตัวยัง ด่าบ่เอาละเนี่ยด่ามาละ
เอาเร็วอุ้มเร็วเนี่ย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 
ด่าอุ้มน่ะ อุ้มน่ะ
อุ้มไหมอุ้มไหม
เสียว
เอาลูบลูบลูบก่อนลูบก่อนลูบก่อนลูบลูบลูบก่อนเออ
เออ
ด่า
ลูบแมงเนี่ยลูบแมงเนี่ย ลูบมันเร็ว
ไอ้บุห้าบ้านโป้งหัวหาน
โอ้ยย่างเขาเหลียว
เอาอุ้มก่อนอุ้มก่อนอุ้มเลยอุ้มเลย อุ้มเลยอุ้มเลย
มันน่ะมันบ่หุ้มตา เข้ามันนะเออ
อะไรบ่มีความเป็นมันยิง
ถ่ายขึ้นได้ถ่ายให้ได้เจ๊เหรอเกมถ่ายให้ได้เจ๊พอหน่อย
ไม่เดี๋ยวลูกเบา
กดไปกดเข้าไปเลย
มีความ
ให้เจ๊ดูแมงนี่เลย สอบนะน่ะ
เอาเร็วอ่ะ
อย่ายุ่งมาได้หลังกัว ไอ้ดาวมึงเกินได้กัว
มันจะมาแปลง
โอ้โหได้ยินอ่ะปูลุ้นปูลุ้นไหวมั้ง
กุ้งปอไก่ปะ
อุ้ยมันเหรอ
กุ้ง
นั่งนี่นั่งไทยนี่ เอ๊ะ ว่าไทยแมงอ่ะตัวอย่าไทยตัว
บ่ได้ยินอย่างสักอย่างจะได้ยินอย่าง
เออไทยบนนี้
เอา
สีมันจำงา
เอาไปครบอ่ะ
มันใหญ่มา
เอาไปไตด่าบุญเลยเอาไปเลยเหี่ยวแฮมเออนั่น
มันใหญ่ๆหำหนักกอแมงนี่เนาะ เอี้ยกันเนาะ
น่าจะเต่าประมาณนี้ครับ มันเกือบเกือบฝ่ามือ เหี่ยวไอ้เฮ้ย
ตายละ น้อยซี่โค้งของไม่ละเฮ้ย